สวัสดีค่ะ พบกับแม่ดี้มาแชร์ค่ะ สวัสดีค่ะ 3 สิ่ง 3 ข้อที่เป็นกฎ พื้นฐานเบสิกที่แม่ดี้ค้างไว้เมื่อจากคลิปก่อน ที่เราค้างกันไว้ที่แม่ดี้บอกว่าจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็น 3 อย่างหรือมันเป็นสิ่งที่มันเป็นกฎเบสิกมากๆ แต่มันก็คือกฎเหล็ก บอกได้เลยว่าคือกฎเหล็กแน่นอน ถ้าคุณมีก็คือมีปัญหาแน่นอนกับการสร้างรายได้ กฎเหล็กที่มาจากพื้นฐานคำว่าเบสิกพื้นฐานนั่นก็คือ 3 สิ่งบอกได้เลยนะ ยังมีเห็นใช้กันเยอะ แล้วสังเกตดูหลายๆคนที่ยังไม่ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ ซึ่งเข้าไปดูก็รู้แล้วแหละว่า ก็จะมีแบบออกมาพะดึมพึมพำออกมาน้อยว่ายังไม่ผ่าน กี่วันแล้วอย่างงู้นอย่างนี้คือยังไม่ผ่านคือรู้เลยไม่ได้ก็เข้าไปดู มันจะผ่านได้ยังไงอะคะในเมื่อคลิปของพี่ๆอะค่ะ ยังมีเสียงเพลงอยู่ ซึ่งมันเป็นเบสิกพื้นฐานแต่เราก็ยังทำ 1เสียงเพลง หลายๆคนก็ยังใช้เสียงเพลง ซึ่งแม่ดี้จะบอกว่าการที่เราไปใช้เอฟเฟกต์หรือใช้เสียงเพลงที่มันมีลิขสิทธิ์สำหรับคนที่เขาถูกการเชิญให้ได้รับใช้เพลงใช้เสียงเพลงค่ะ แล้วเขาพอทำคลิปเผอิญว่าคลิปมันเป็นคลิปที่ปังและมันติดกระแส สำหรับคนมือใหม่ที่ยังไม่ผ่านเกณฑ์ไม่ว่าจะมือเก่าหรือมือใหม่ที่ยังไม่ผ่านเกณฑ์นะคะ เราก็ไปเอาเสียงคลิปนั้นนะคะมาใช้ เอาเสียงเพลงในคลิปนั้นมาใช้ นั่นก็คือมันผิดแน่นอน ตราบใดที่เรายังไม่ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ห้ามเล่นเด็ดขาดในเรื่องของเสียงเพลงในเรื่องที่1นะคะ ส่วนเรื่องที่2การแชร์มาจาก TikTok หรือแพลตฟอร์มอื่น แล้วมันก็จะมีลายน้ำเป็นแบบตัวเหมือนตัวโน้ตสวยๆอะไรอย่างที่เรารู้กันนั่นแหละค่ะ เอามาก็แชร์เข้ามา แล้วคลิปที่เขาแชร์มาเผอิญเป็นคลิปที่มันปังมันติดกระแส เราก็ไปเอาเสียงเขามาใช้บ้าง ไปเอาแบบเสียงเพลงเขามาใช้บ้าง นั่นแหละจำได้ไหมที่บอกว่าคำคมต่างๆ นั่นใช้ไม่ได้คำคมก็เหมือนว่าเขาพูดคำคมแล้วมันโดนมันใช่ เราก็ไปอัดคลิปมาแล้วเราเอาคลิปเราลงไปแล้วเราก็เอาเสียงคำคมของคนอื่นนะคะ เข้าไป อันนั้นแหละค่ะคือมันเบสิกมากๆที่พวกเรารู้กัน แต่ยังทำกันเยอะมาก มันไม่มีทางผ่านแน่นอนค่ะ บอกไว้เลยนะ อันเนี้ยต้องระมัดระวังนะ เสียงเพลง คำคมไม่ได้เลยจำกันได้ไหม มันไม่ได้เด็ดขาด ซึ่งมันเป็นเบสิกเบสิกเบสิกจริงๆ แต่ก็ยังทำกันอยู่ไม่เข้าใจ อยากให้ทุกคนผ่านนะคะ อยากให้ทุกคนผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกัน เอาที่แบบง่ายๆเบสิกก่อนเสียงเพลงคำคมอันนี้ไม่ได้เอฟเฟกต์เนี้ยก็ต้องระวังดูด้วยนะ เสียงเพลงเสียงดนตรีนี้ก็ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันค่ะ